สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K ก็วันนี้ครับผมจะมาเปิดกาชาแล้วก็แจก ID นะครับ ก็เมื่อวานมันคือวันเกิดผมไงก็วันนี้มาแจก ID กันสักหน่อยนะครับ ก็ ID นะครับเป็น ID ที่มีเพชรอยู่ที่ 2,500 เพชรนะครับ ผมน่าจะเปิดประมาณ 500 แหละ เปิดแค่ 500 พอนะครับ และเหลืออีก 2,000 เนี่ยก็ให้คนดูไปเปิดเองต่อนะครับ ก็ตอนนี้มีกาชาที่น่าเปิดก็แค่กาชาเดียวแหละ <laughs> คือกาชาของหนวดดำนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดกาชาไอดีดูนะ กาชาของไอ้เจ้า S Hawk เนี่ย คือถ้าได้มามันโคตรเก่งนะ คือ S Hawk เนี่ยมันเก่งเกิน จนบางคนก็เปิดเปกันเละเทะจนเพชรหมด <laughs> โอเคมันเก่งจริงแหละ แต่ถามว่ามันต้องควรจะเปิดขนาดนั้นไหม ก็ไม่ควรจะเปิด มากขนาดนั้นนะ มาเปิดกาชากัน มีกาชาฟรีกับกาชาเสียเพชรเขาเปิดกาชาฟรีก่อนหนึ่งทีครับเปิดเลิกนะครับ ก็ไอเจ้า ID ดองเพชรเนี่ยเป็น ID ที่มันจะโชว์ตัวละครทุกตัวเนาะเพราะงั้นก็จะต้องมีการตัดคลิปกันสักหน่อยนะครับไม่งั้นคลิปมันจะโคตรยาวนะ มา กาชาฟรีถ้ากาชาฟรีออกหนวดดำเลยนี่คือจบไปนะ <laughs> คือแบบID ดองเพชรมันจะดวงดีขนาดนั้นเหรอ สตูซี่ เดี๋ยวน่าจะช่วงพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้น่าจะมีการข่าวสาร spoil ของ 6 ดาวฉลองของ part 2มานะครับ ไม่รู้อะไรจะมาเหมือนกันนะ แต่ลุ้นเป็นกราฟหรือคูซันมากๆเลยอยากเห็น มากๆเลยว่าอะไรจะมา มาแล้วก็ใบแดงเอายังดีกว่าแฟรงกี้ ใบแดงกาชาฟรียังเหรอ <laughs> จำผิดไอ้เจ้าครีมสดนะครับใบแดงกาชาฟรีได้แก่ วิวิจัง วิวิจัง6ดาวธรรมดานะครับก็ กาชาฟรีแหละ อย่าคาดหวังกับกาชาฟรีมาก คนที่เปิดกาชาฟรีแล้วได้ตัวละครของฉลองเนี่ยคุณโคตรดวงดีนะรู้ไหม เพราะกาชาฟรีเนี่ย rate ออกมันคือปกตินะกาชาฟรี rate ออกมันได้เพิ่มขึ้นนะครับ rate คือทั่วไปเลยอะแล้วคุณได้มาโคตรดวงดีนะ แล้วก็ 11 นะครับเป็นซันจิ 5 ดาวเรื่องธรรมดาโอเคต่อไปคือกาชาเสียเพชรนะครับดูกัน ว่าจะได้หนวดดำเร็วหรือช้า เข้ามาขายของกันสักครู่นะครับก็วันนี้ครับผมจะมาแนะนำครับร้านขาย ID ดองเพชรเนาะร้านของซอมบี้ลัสนะครับก็เป็นร้านขาย ID ดองเพชรที่ราคาไม่แพงนะครับแถมมีหลายเกมมากๆครับสินค้าเยอะมากๆเลยนะ ก็มีทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise ก็มีนะ Beat Brave Soul นะครับDragon Ball Legend แล้วก็มีเกม Black Clover นะครับส่วนไอ้เจ้าเกมของOne Piece Treasure Cruise เนี่ยอยู่ด้านล่างครับต้องกดคำว่าดูทั้งหมดนะ นี่ครับ One Piece Treasure Cruise ครับก็มีขายเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็จะมี ID แบบว่า วัดดวงราคา 10 บาทด้วยนะครับคือคุณแค่จ่าย 10 บาทแล้วก็วัดดวงสุ่ม ID ก็มีด้วยเหมือนกันนะเผื่อคุณดวงดีนะครับเห็นไหม10 บาทมีสิทธิ์นะแต่ก็มีเกลือเหมือนกันนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณดวงดีลองดูก็ได้10 บาทอาจจะได้ ID ดองเพชรเยอะๆมานะครับ ราคาก็มีทั้ง300 700ก็มีเหมือนกันเนาะก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกครับก็มีขายหลายเกมนะ ร้านของ Zombie Rush นะครับลิงก์ของร้านอยู่ใต้คลิปหรือ search หาใน Google ขึ้นด้วยเหมือนกันครับ Zombie Rush ครับ ไอ้เจ้าเบอร์เจสเนี่ยมันคือ6ดาวธรรมดานะหนวดดำคือ6ดาวฉลองนะครับเพราะงั้นผมก็ ลุ้นหาหนวดดำแต่อยากจะเปิดกาชาตู้หนึ่งดีกว่าเพราะกาชาตู้หนึ่งเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ออกทั้งเป็น เบอร์เจสแล้วก็หนวดดำด้วยเหมือนกันนะมา ดูกันเปิดกาชา ID ตัวเองไม่ออกเลยออก5ดาวตัวเดียวเอง ID นี้ดองเพชร มันต้องมาสิมา หนวดดำฉันมาแดงมาแดงมาครับครับ แดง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 หนึ่งใบ rate กาชานี่มันไม่ได้ออกง่ายเนาะ ID ดอง ID ของตัวเองออกเท่ากันเลยคือ1ใบแดงค่อนข้างจะ rate ไม่ได้สูงมากก็ rate กาชาเนี่ย rate ของกาชาจะน้อยกว่า rate ของกาชา limited นะ ซึ่ง limited นั้นก็รอไปเลยช่วงของเดือนพคก็จะกลับอีกครั้งคือช่วงของฉลอง10ปีนะครับเป็นการฉลองใหญ่นะของเดือนพคนะ โอ้ ลูฟี่ฉลองครับ โอ้ <laughs> เอ้ยเปิดเลิกได้โคตรดีนะ ลูฟี่สีแดงฉลองนะครับ แจ่มฮะแจ่มฮะ ถ้าเนาะไอกาชานี้มีโคบี้ไหม ผมจำไม่ได้คือถ้าหากมีลูฟี่มีโคบี้ได้หนวดดำได้เบอร์เจครบเนี่ยได้ทีมในโหมดของ PVP ทีมแดงที่เก่งได้นะ เดี๋ยวดูก่อนซิว่ากาชานี้มีโคบี้หรือเปล่าเดี๋ยวจะเปิดหาถ้าหากมีนะตู้ไหนไม่รู้แหละ แล้วก็11นะครับได้แก่ นามิจัง โอเคครั้งแรกครับเสียเพชรได้เป็นลูฟี่ฉลอง1ตัวคุ้มดีฮะ ขอดูข้อมูลกาชาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตู้ไหนมีโคบี้ตู้ไหนมีโคบี้ตู้หนึ่งมีเป็น ลูฟี่เอสกลุ่มคิเอมอนสามสาวตู้สองมีเป็น แชงลูฟี่เด็กตู้สามมีเป็นโคบี้คุงโอ้ต้องเปิดตู้สามเหรอ โอ้น่ากลัวว่ะ ตู้3มีโคบี้นะครับมีโซโลมีซาโบ แต่เดี๋ยวก่อนขอเปิดตู้หนึ่งก่อนสักทีสิมาหนู อันนี้5ดาวใหม่มาแล้วตัวหนึ่ง แดงมาเข้ามาครับแดงมาแดงมาเข้ามาแก้ว2ใบแล้วแดง3ใบโอ้โหยังรัว เอารัวจังเว้ย5ดาวใหม่ครับไอ้เจ้าคิวนะครับดรคิว มาหนวดดำเบอร์7มาจบๆมาเหลือเพชรเยอะๆให้คนดูไปเปิดต่อเองในกาชาต่อไปสบายๆมา รูฟี่ ใบที่6เบอร์7ขอเบอร์7 6ดาวหน้าเป็นเหล็กครึ่งหนึ่งอะ แล้วก็ คิงม่วงใหม่นะครับคิง เวสตาใบที่9มา ชาดนาชา รูจิโทรา ตัวนี้ไม่เคยได้ใช้งานเลยในสมัยนี้มาฉลองข้าวเป็นดีพอๆกับไอ้เจ้าฟูจิเลย เก่าพอกันเลยครับ ทั้งคาเวทั้งฟูจิเก่ากึกพอกันเลย แล้วก็โอ้5ดาวใหม่ครับโอเค5ดาวใหม่มาแล้ว2ตัว6ดาวใหม่มาต่อไปครั้งที่ขอย้ายตู้ดิ ย้ายตู้ขอเปิดตู้3มาสักทีดิเผื่อโคบี้คุงออกมานี่ก็แจ่มเลยนะ หาโคบี้ โค บี้ คุง คือโอ้โหไม่มี เอาเข้าไปครับแดงมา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 แดงไม่มีแบบว่านู่นนี่นั่นเหรอ มาโคบี้โคบี้เครื่อง คือในทีมของในโหมด PVP นะตอนนี้ ถ้าหากคุณมีแค่ลูฟี่มันได้แต่ความแรง ถ้าหากคุณมีโคบี้ด้วยมันจะทั้งแรงและเร็ว ลูฟี่เป็นตัวละครที่ค่อนข้างแต่ช้านะครับโอ้ได้แจ็คก็เอาไปใส่ทีมได้นะ สีแดงเนี่ย ลูฟี่มันค่อนข้างจะช้าไงก็เลยต้องพึ่งโคบี้คุงเอามาเร่งรอบขึ้นมาเนาะ เพราะงั้นทีมแดงนะปัจจุบันเนี่ยลูฟี่โคบี้เนี่ยมันจำเป็นนะและมันเก่งมากๆเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าหากใส่หนวดดำหรือเบอร์เจเข้าไปจะเก่งขึ้นขนาดไหน ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะ ID ผมเอง ไม่มีหนวดดำกับเบอร์เจก็เลยไม่เคยจะลองนะครับไม่เคยได้ลองไม่เคยจะลองไม่เคยได้ลอง <laughs> ไปที่10นะครับ แล้วก็11 ทองล้วนๆโอ้โห ซุปเปอร์คึงกาวกึกนัมเบอร์25มาต่อไปกาชาตู้2ต่อในตู้2มาหนวดดำ ฉลองแต่มันทะเลเงียบจังวะทะเลเงียบสงบสงบ มาหนวดดำหนวดดำมาแดงมาแดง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 ไหนวะ ไหนวะ เงียบกัน โรบิน ซันเจ มันเงียบไปไหน มันรู้สึกว่าไอ้เมื่อกี้นี้มีรูปหีบสมบัติขึ้นมาใช่ไหมตอนเปิดอะ มันต้องมาดิ มันเงียบกันนี่ ขออาลาจัง มาแล้วมา หนวดดำโอ้โหโคล่าพาเพื่อนมาด้วย โคล่าซาโบ มา ต้องมาแล้วมา งูแดง มาหนวดดำฉลอง ฉลองฉลองล่อแล้วก็ใบที่11ใบเนี้ยมาแล้วมา แดงแน่นอนอ้าวทองเหรอ เอา แล้วเมื่อกี้นี้คือมีลูฟี่งูขึ้นมาหน้าแรกมันคืออะไรวะ <laughs> คืออะไรอ่ะนี่มันหลอกลวงกันเหรอ อะไรอ่ะ หลอกลวงดีกว่า รู้สึกว่าโดนเกมหลอกยังไงก็ไม่รู้ มาหาเอสฮอกกันก่อนดิขอเปลี่ยนกาชามาเอสฮอกก่อน เอสฮอกครั้งแรกมันถูกไงแค่30เพชรเองโอ้โหอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่มีอะไรผมมาเลยเหรอ เอสฮอกผมไม่เชื่อละว่าลูฟี่เกียร์สี่ออกมาแล้วมันจะมา แดงหนึ่งใบก็มาเอสฮอก ไปที่เท่าไหร่3 หรือ 2วะ3อ้าว4เหรอ พุดดิ้งจังแล้วก็ พุดดิ้งจังคือสีม่วงเอสฮอกคือสีม่วงครับมาเอสฮอก โอ้ย <laughs> มาจริง ทีเดียวเนี่ย เฮ้ย what บทจะมาก็มาเว้ย มาแล้วครับเอสฮอกนะครับตัว PVP สายดาบที่โคตรเก่งเลยนะ โอเคครับก็กาชาของ PVP จบพอแล้วทีเดียวแม่งออกมาเลย อะไรวะเนี่ย เว้ยบทจะมาง่ายก็ง่าย โอเคดีแล้วดีแล้วดีแล้วมีเอสฮอกมาให้ดูชื่นตาชื่นใจชื่นตา อะไรโอ้นึกว่าจะมีอะไรโผล่ดีๆมิงโก้หน้ากากนะครับแล้วก็11นะครับ ตัว โอ้โหชัปเปอร์เก่าเกิกเลยเว้ย number 24โอเคได้เอสฮอกมาเลยครับโอเคจบกันนะครับกาชาของ PVP ต่อไป รุ่นหาหนวดดำต่อนะครับมาอีกผมเปิดได้อีกแค่5 ครั้งนะครับ อีก250เพชรนะมา คือไม่อยากเปิดเยอะจะได้มีเพชรให้คนดู ไว้ใช้จ่ายกันหลังจากนี้นะครับ ผมไม่ตัดคลิปแล้วกันในขนาดนี้แหละ <laughs> ไม่ตัดแล้ว <laughs> ลุ้นพร้อมกันเลยแล้วกันอู้2ใบเหรอสามใบสี่ไหมสี่ไหมโอ้อันนี้ห้าดาวใหม่สี่ไหมสี่ไหมสี่ไหมแดงมาแดงมาแดงมา3ใบรัวๆมาก3ใบแรกชัดมา รูบี้แดงซูเปอร์ธรรมดา ไป2มา มิโกเขียวธรรมดา จัดมา บาโท ธรรมดาโคตรๆเลย โอ้ ช็อตนะครับตอนนี้ครับ5ดาวใหม่ขายแค่ชิริวตัวเดียวนะครับ6ดาวใหม่ยังไม่ออกสักตัวเลยครับ มันออกยากเหมือนกันนะออกยากเหมือนกันนะ ทีมของหนวดดำเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างจะ combo ลำกันนานมากๆแต่ถามว่าเก่งไหมก็เก่งแหละแต่แค่ว่า combo มันนะต้องใช้งานให้เป็นนะเหมือนเก่ง โอ้มาเลยครับ6ดาวฉลองตัวที่2นะครับโอเด้งคู่นะครับ ฉลองตัว2มาแล้ว ตัว3หนวดดำหนวดดำ ไป10เลโอแล้วก็11นะครับใบสีทอง ค่ะชิริวมาชิริว ยังไม่มาชิริว <coughs> มาต่อเนื่องครับตู้หนึ่งนี่แหละมา หนู ดำมาแดงมาแดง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 ไหนวะไหนวะ What แหมพอจะเงียบก็เงียบเลยนะ โอ้รัวรัวโอเครัวก็ดีจะได้เปิดไวๆหน่อย ยาคู บอนนี่ แล้วก็7จินเบ แล้วไหนหนวดดำ8คุซานอยากเห็นร่างใหม่ของเองมากๆเลยอะ มานะกลางเดือนอะคุซันอยากเห็น9โคบี้ขอโคบี้ฉลองเถอะแต่นั้นมันอยู่ตู้3ตู้1ไม่มี เลลี่ แล้วก็11นะครับใบแดงมา ชาร์จมาชา บิ๊กมาม บิ๊กมามร่างเก่ากึกเลยบิ๊กมามคลั่งนะครับร่างนี้ตรงๆก็คือว่ามีประโยชน์แค่ support เพิ่มพลัง นนนั้นไม่ได้ใช้งานเลย โอ้ทะเลเงียบสงบแล้วกัน มา มีหีบสมบัติสมบัติมา แดงมาแดงมาแดงมาตัวแดงแดงตัวแดงตัวแดงใบแดงแดงแต่ชื่อหนวดดำมา โอ้ยชอปเปอร์นี่บาบ่อยเหลือเกินวัน number แบบคือแบบ23 24 20อะไร26แม่งมาเรียงกันเลย24 25 26ครบแล้ว เมาโก้ เมาโก้สีแดงหนวดดำต้องมาเพราะหนวดดำเคยอยู่บนเรือเดียวกับหนวดขาวเพราะงั้นสีแดงเหมือนกันด้วยหนวดดำต้องมาแล้วมา อาโพ อาโพสีเขียวแต่ชุดแดงหนวดดำต้องมา หนวดดำ โอ้คิงม่วงครับครั้งก่อนได้เป็น5ดาวนี่เป็น6ดาวครับแต่มันคือตัวเดียวกันนั่นแหละ แต่คิงมีมังกรสีแดงหนวดดำต้องมามันหมดอย่างว่าใบแดง มา โอ้มีหอก มีหอกพลนา เหงือแตก รู้สึกออกยากเหมือนกันนะเนี่ย นะมาหนวดดำหรือเบอร์เชก็ได้ อ่ะหรือไม่ก็เป็นก็ได้เคลียร์มันกลุ่มอะ เคลียร์มันกลุ่มฉลองมาก็ได้นะ คีเอมันกลุ่มอ้าวหมดแล้ว หมดแล้ว มาอีแค่3ครั้งนะครับ หนวดดำเคลียร์มันกลุ่ม มา แดงมา ฉลองเข้ามาครับแดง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 ไหน มา ฟรานกี้ ใบสองหนูดำ <laughs> ยังรู้พี่อยู่ ยากจัง ยากจังเลยอ่ะ ออกยากจังอ่ะ นี่ไม่ใช่กาชา limited นะนี่มันเป็นกาชาฉลองนะฉลองออกยากจังเลยอ่ะ เอสฮอกออกยังไง หรือเปิดกาชา PVP ดีว่าเอสฮอกออกง่ายเหลือเกิน คุณที่ได้ไอดีนี้ไปนะครับคุณไปเล่นทีมดาบเลยนะ แต่จะใส่อะไรไปเพิ่มก็ยังไม่รู้แหละ เพราะตอนนี้ทางเลือกของคุณก็มีเป็นดาบหรือแดงแต่ปัญหาคือทีมตัวละครอาจจะยังไม่ครบเพราะงั้นคุณก็ต้องเปิดต่อกันอีกสัก หน่อยแหละ แต่คือว่ามีพื้นฐานแล้วคือเป็นลูฟี่แดงเป็นแจ็คแดงแล้วก็ดาบเป็นเอเจ้าเอสฮอคพื้นฐานมาแล้ว ต่อไปได้อะไรมาค่อยเอามาเสริมทีมเนาะอีกครั้งเดียวครับ ครั้งสุดท้ายครับมาเปิดกาชาตู้หนึ่งเลยมามั่นใจแล้วต้องมีความมั่นใจตู้หนึ่งครั้งสุดท้าย เอานวดโอ้โหมันเงียบจังอะ มา นวดดำปิดท้ายสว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 ยมา แดงมาแดงมาเข้ามาครับแดงเข้ามาครับแดงแดงมาแดงมาแดงมามา นวดดำ สวยๆปิดมา แซงโงคุ เทรเบิล โอ้โหชอปเปอร์อีกแล้วเหรอ number อะไร20อะไร23 <laughs> ตอนนี้คือผมได้มานะครับ23 24 25 26นะครับ แม่งมาเรียงกันเลยอันนี้ควรตีไหมเนี่ย มาครบทุกร่างแล้วมั้ง23 25 24 25 26เนี่ย แล้วก็มาสวยๆเจ้าตาคูริโอเว่นนะครับ6ดาวธรรมดานะไม่ใช่ฉลองนะธรรมดานะครับ อีกใบหนึ่งมาชาร์จชาร์จชาร์จเบอร์7มาเลยครับเบอร์7 6ดาวใหม่นะแต่เป็น6ดาวธรรมดานะไม่ใช่ฉลองแต่มันคือตัวใหม่นั่นแหละมาเราอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับเรายังมีความหวังอยู่ครับโรเจอร์ครับ ตัวดำมา ใบที่11อ่ะ โอ้โอก้าอ๋อลืมไปชิริวไม่มีมีเป็นโอก้าลืมไปชิริวยังไม่มา ตอนนี้5ดาวใหม่ครบแล้วครับ เหลือ6ดาวใหม่ตัวเดียว หนวดดำ ตัวเดียวมา ใบที่11แห่งความหวัง draw มาโอ้ทองเลยเหรอ โอเคครับการเปิดกาชานะครับแล้วก็แจกนะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็ เหลือเพชรไปเลย2,043 เม็ดนะครับไอดีนี้เป็นของ Android นะเดี๋ยวผมจะจัดกิจกรรมในแฟนเพจของ Mr.K นะครับก็ไปติดตามกันได้นะ รอบนี้ได้เป็น S Hawk แหละที่ดูดีๆนะ S Hawk เป็น โปรเจกต์ใหม่หมดตามไม่ได้ ขอเรื่องนี้กัน โอเคเป็น ลูฟี่ฉลอง แล้วก็ โอเด้งคู่ฉลองเบอร์เจตใหม่แล้วก็เอสฮอกอยู่ไหนวะ เอสฮอกครับโอเคประมาณนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสวัสดีครับ
<laughs>